นก
น่ะลิงเท่านี้นี่
โอ้นก
<laughs> หน้าเพิ่นอยู่ทางนี้
มันคล้ายๆกับนกเข้าเนาะ อ๋อนกกัน เพิ่นเอิ้นนกผีพาย เขางัวได้เพิ่นเอิ้นเด้
ไก่เพิ่นก็งามๆเนาะ
เนาะ อ้า
ตอดเลย
ไก่ ปล่อยเอาโชคเอาลาภพี่น้องเอ้ย ตัวนี้มีแต่เอาเมื่อลาบมาแล้วตัวนี้เนาะ
บ่ได้เอาลาบบ่
โอ้ยเมื่อปล่อยเอาลาบมาแล้วตัวนี้ อันนี้
ได้ยัง
ยังสดๆอยู่เลยพี่น้องยังติงอยู่เนาะ แม่นบ่
พอแล้วอ้ายทอดแล้วได้กินได้
ทอดแล้วบ่ซะโอ้ย ยินว่าของสดๆว่าซั่นเนาะยังติงอยู่
เป็นนัวเรายังบ่ได้ อันนั้นใช่
ยังนี่เพิ่นเอิ้น
นกเป็ด
นกเป็ดมันรุดน้ำมันบ่
บินไปก็ได้ได้นี่เนาะ
เออ บินน่ะแล้ว เจ้าจะปล่อยนะ หรือจะกิน
เออ อยากปล่อย
ปล่อยแล้วแล้วสัตว์ป่าแสนเดียวหนึ่ง
เท่าไดนี่ ป๊าโธ่
โอ้ เชนเดียวว่าคือหน่อยแต่
อืม รุดแหน่สิซื้อไปปล่อยชีวิตเพิ่นนี่
เออเอาเอาเก้าสิบอ่ะเขาซื้อแปดสิบเลยได้เอา
<laughs> โอ้เออ
เตา
ปล่อยมันมันสิบ่ตายบ่
มีบ่เตาเฮ้ย มีบ่ บ่ปล่อยโลดนี่เอาไปโลดเท่ากันนี้โลดนี่
โอ้เขาต้องปล่อยอยู่หิมน้ำได้นี่เนาะ
เตา ปล่อยใช้บังคับไปเองมันอันนี้นะ
มียังแม่ไม่ไม่เท่าวิเศษบ่นี่ โอ้ เอาไปเฮ็ดหยังอันนี้
ดีประวาน
โอ้ดีหวาน บ่ได้เงินจักกีบ
อืม
เอ้าเอ้าอยู่ยังคือบ่ขายแต่เช้า
มันมีคนซื้อลูก
โอ
ซื้อช่วยแม่แน่ลูก
้ ขายแพงเฮ้ยหมุ้ยเคยซื้อแล้ว
บ่หมูขายหมัดเช้าหาหมัดเช้าแม่ก็ขาย
โอ้
เดี๋ยวเรา
อยากเมื่อเลยเนาะ
อืม
<laughs> เอ
โอ้มีแต่เอฟ
อ
ซี ทั่วตลาดมาเนี่ย
สาม เนาะสามารถหกสิบ อ่าพี่น้องแต่เก่าเราขายเช้าห้าเราอะ
โอ้ยลูกหลานแม่
เนาะ
พ่อหักกระตายวันคืนนี้
ฮะ
พ่อหักกระตายบางวันมาชื่นแม่จะเมื่อเจ็บคอให้ลูกตัดให้
โอ้อ่าผู้โหลดใช้น้ำโหลดเนาะ อ้อยพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำ ลอยล่องๆบาทนี่
โอ้ยไปเลย
<laughs> เอ๊ะ
โยนขึ้นดู
ฮึบ
โยนขึ้นโยนขึ้นปึ๊บ
ไปแล้วโอ้ไปเลยบ่ถาหมู่เลยตัวน่ะ
เอ้า
ขายเอง
เอาอันนี้มาให้เด้อแม่มา พัน
หลังจากหยุดไปเบิดมื้อเมื่อวานนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งในช่องของ J จันเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้มาพบมาพ้อกันอยู่ที่ตลาดหิมทาง เนาะย่างกันเลาะแบบซื้อ ของป่าพี่น้องไงมื้อนี้เนาะพ้อกันบรรยากาศตอนค่ำๆหากขึ้นมาแต่เมืองไซภูทองพี่น้องไงเนาะอ่าย่องมายามเบิ่งของอยู่ของกินก่อนพี่น้องไงเนาะมีหยังนี้มื้อนี้อ่าก็พอดีพอดีว่ามีทางแม่ไซแม่สีสมพรพี่น้องไงเนาะอ่าขอโทษขออภัยถ้าเอิ้นชื่อเอิ้นเสียงเพิ่นผิดแต่ประการใดกันเนาะอ่าเพิ่นฝากให้มาปล่อยสัตว์ให้แน่เด้อว่าซั่นพ่ออีหยังก็ปล่อยให้แน่ว่าซั่นพี่น้องไงเนาะจักสิพ้อหยังเนาะมื้อนี้พี่น้องไงสิมีเอ่อปูปลาหน้าแนวให้ปล่อยอยู่บ่โอ้ยเอ้อ่าโธ่อ่ะมาเลาะเบิ่งเครื่องอยู่ของกินมีแต่หวายเนาะอืมอันนี้มักสลีเอ้อ
เด้
นี่
น้องเชยยังเว้าอยู่
เขียด
เขียดดิดินคิดว่าว่าหาเขียด
มีทั้งเขียด
ยัง
คู่หนึ่งห้าสิบพัน
เขียดโตอันน่ะแพ็คแพ็คแล้วก็มีเนาะ
เขียดแห้งซาวพันกีบอะนะ
กินกับตำบักหุ่งนี่คักปานหยังได้นี่เนาะยำกรอบๆๆเออเอาบ่ลูกเขียดเอาบ่เจ้าว่าอยากปล่อยเขียด
พอเป็นยังไงจุดๆ
<laughs> น้องเชอเพิ่นอยากปล่อยเขียดว่าซั่นฮะไอ้โตหยังนี่โอ้นกเด้นี่นกนกเข้าแม่นบ่นกฮูกโอ้นก
หน้าลิงเท่านี้นี่
โอ้นก
<laughs> หน้ามันหน้ามันอยู่ทางนี้
มันคล้ายๆกับนกเข้าเนาะอ๋อนกกันเพิ่นเอิ้นนกผีพาย
แม่นบ่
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 <laughs> เอออ่า
จักนกหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้แต่ว่าคำว่าซื้อไปปล่อยนี่ก็เพิ่นบินบ่ได้อันนี้มันยังน้อยเนาะ
ตายพอดีตายเนาะ
อืม
เด้จ้ะเมื่อนี้
ไก่ป่า
นกเขา
นกเขาโตเท่าใดก็เอ้ย
ไปดิ
โตห้าสิบพันอืมแม่น
มันก็มีสีเทากับสี
เอามันมีนกนกเขาควายกับนกเขางัว
บ่เว้าเอาเองว่า
<laughs> เอาอีดีนกเขาควายกับนกเขางัวได้เพิ่นเอิ้นเด้
ไก่เพิ่นก็งามๆเนาะ
เนาะ ว้า
ตอดมาลิ
ไก่เอ่อเต่าก็มีบ่อืมไก่นี่ตัวเท่าไดอ้ายไก่นี่ไก่ต่อบ่เพิ่นเอิ้นนี่บ่แม่นไก่ป่าบ่
มาจับให้บ่พ่อ
อืม
ประจันสิปล่อยมันก่อนแล้วเราจะหาเก่าข้างหน้าเนาะไก่ประตู
เออตัวเท่าใดนี่ ตัวแสนห้าสองแสนห้าตัวละสองแสน <laughs> เออเอาเอานกให้เฮาในสี่โตสองคู่เนาะ เออสิไปปล่อยปีใหม่นี่นะเนาะ
แม่นแม่นแม่นพระเจ้าเอาไปสิบห้าโตกินเลย
เออ ปล่อยเอาโชคเอาลาภพี่น้องเอ้ย
เขาก็ปล่อยสองโตกิน
ตัวนี้มีแต่เอาเมื่อลาบมาแล้วตัวนี้เนาะ
ไม่ได้เอาลาบ
ลาบก็ได้
โอ้ย
ปล่อยก็ได้
เมื่อปล่อยเอาลาบมาแล้วตัวนี้
เออไปพ่อจากภาพไปเลย ไป
ก็บอกแล้วเลยแล้ว
อืม
นกยังเคยแปดปี
อ่า
นี่เป็นบอก
เอาได้บ่
เอ้ยนกมีเลี้ยงบ่ดี
อืม
ไปเลี้ยงแล้ว
เอาสองคู่ อันนี้ไก่ต่อโตละสองแสนพี่น้องเพิ่นว่า ก็ประมาณโตละ
เลี้ยงใหญ่แล้วปล่อยเป็นปีก็ยังบ่ไปอีก
สามร้อยเนาะ เออนี่นก นกเงี้ยนี่พี่น้องเนาะอ๋อนกเพิ่นเอิ้นเอ่อทางบ้านบ่จันเอิ้นนกผีพาย
นกขี้พาย
เนาะ
นก
<laughs> นกผีพายหรือว่านกฮูกบ่นกนั่นนกบ่
มันน่าย่านนกใหญ่
นกบ่แม่นนกเข้า นกผีพายนกนาบนก
บ่แม่น นกขี้พายนกมันใหญ่
เอ่อ
ทำห่าง
นกโตใหญ่ๆ
อืมห่านบ่ไป
ใช้นกปล่อยวันนี้ตัวห้าสิบพัน
อาจารย์ไม่ได้จ้าไปหรอวะ
เออ โดยโดย อึบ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 
ไปอยู่เด้อ โอ้ย เราเอาจากโต
เออสี่โต เนาะ อึบ
ปล่อยเขาก็ปล่อยสองตัวกิน
เออ
จะว่าสิบห้าตัวก็ได้ปล่อย
เจ้าก็ปล่อยคือกันบ่
อืมเพิ่นรุด
ปล่อยบินไป
โอ
เพิ่นรุดมือเพิ่นป้ล่อยเลย
โดย หลุดหลุดมือบ่แม่นปล่อยอันเนาะ
ปล่อยกัน
แม่นเอาปล่อยเลยบ่นำเอา
เออ
น้ำเอาก็ได้อยู่อยู่แถวนี้หากินงูงี้
อืม
เต็งกันบ่
ไปปล่อยไกลๆก่อนบ่ให้เพิ่นนำทันพี่น้องเอ้ย เนาะ
แน่แน่ปล่อย
เอออ่ะอันนี้
ใจ
ปล่อยแถวนี้บ่ได้
โตละห้าสิบเนาะ
เขาน้ำทันแล้วแถว
โดย
อืมเพิ่นมีเทคนิคเอาคือเก่าได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องไปปล่อยอยู่โรงอื่นพุ่นแหละไป ไปปล่อย ไอ้เอ่อเข้าสู่ธรรมชาติอีกก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ย เออทัวร์
เอานกไปปล่อย
ถือเด้ออย่าบังบังดุดเด้อ ปล่อยแถวใกล้เพิ่นเอาคือเก่าได้เพิ่นว่ะ
ไม่ได้ปล่อยเลยนะ เดี๋ยวแน่ลูกเดี๋ยวแน่
มาดูมามาเอาพ่อเสือไว้ข้างหลังมา
เออเดี๋ยวเพิ่นมาหาเต้า
เออเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งเต้ากันมื้อนี้มันบ่มีห้านเพิ่นบ่เปิดมื้อนี้ เออ เอา อ่าเดี๋ยวปล่อยนกน้ำกันพี่น้องไงปล่อยเอาโชคเอาลาภเนาะปล่อยปีใหม่ว่าซั่นซะ พาไปรุ่นไปเบิ่งอยู่ตลาดดงบัดนี้พี่น้องไงเนาะเป็นตลาดที่เพิ่นขายของปลานะอ่าลูกสาวว่าอยากได้ อ่าเต่าว่าซั่นพี่น้องไงเนาะ ตำรวจจับได้ดูเบิ่งแน่นี่
อืม
เพิ่นลัดทางนะครับ
มันทางเอาเงินปีใหม่จักดินน่ะ
อ่าผมอยู่โบกมือแล้วบาดนี้เฮ็ดคัก
เฮ็ดอ่ะ พุทธอย่างนะ
เสีย
พุทโธกำบังกำบังกำบังเลย
เสียง พุทโธ
จงบังอย่างเนี่ย
บ่รอดแล้วเบิ่ง
บ่รอดแล้วเจ้า
อ้าวมาต่อกันอยู่ที่บ้านนี้ตลาด ขายของ ป่า ผักหญ้า อันนี้
เก้าพันเลยเองเอาให้สิบเลย
โอ้เป็นแนวงามๆเนาะอันนี้มีหยังพอนี่ อื
เอาไว้ที่ประเด็นกระปุกหมูดิ
ม ติบเข่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ติบเข่างามเข่าขี้ไร่ก็คือเก่าเนาะ อ๋อ อ่า ซิมซิมมังกรได้บ่
ก็ได้
ได้อยู่บ่ ใช้อันให้ซิมแน่
เอาฮ้อนๆเด้อแม่ค่ะ
อ๋อมึงเด้อซิมตัวเหี่ยวๆนี่แหละเราสิให้
โอ้ยเนาะไปซิม
อ๋อตัวนี้แหละเอาเอา
อันนี้ค่ะ
สิบห้าพันกีบ
เอาอันนี้น้ำมา
โอ้โอ้โอ้โห
เป่าบ่ค่ะ
ฮาซะ
ให้เราเลยบัดนี้
อืม
สไลด์เฮาบัดนี้เย็น
ฮ้อนหรือเย็นบ่ดี
ฮ้อน
สองห้า
อืม
แซ่บบ่
ป่วยฮ้อนก็บ่บอกกัน
แซ่บบ่ จะไปเอาตัวละอย่าง
อยากกินฮ้อนๆเนาะ
เนาะ
อื
โดยขอบใจ
ม
ไป
ขอบใจเด้อ อันนี้ก็ไล่คือกันบ่ บ่ได้ไล่เนาะ อืม เอ๊มาซื้อหยังเด้ อ่าอันนี้
ได้ยัง
ยังสดๆอยู่เลยพี่น้องยังติงอยู่เนาะ แม่นบ่
พอแล้วอ้ายทอดแล้วได้
ทอดแล้วบ่ซะโอ้ยยันว่าของสดๆว่าซั่นเนาะยังติงอยู่
เป็นนัวแล้วยังบ่ได้ อันนั้นใช่
อืมถึงนัวแล้วยังบ่เปื่อยอยู่
เป็นนัวแล้วยังบ่เปื่อยเรื่องของสดแต่เอาอันนี้อันนี้นะเอาใส่น้ำกัน
อืม อืม
เอาอันนี้นี่ใส่น้ำนี้ก็ได้
อ๋อ เอาซะหน่อย
โดย เอาไม่แต่ใส่ตัวนั้น
อืม ซื้ออันเมื่อผักป้าผักลุงก่อน
โดย
บัดนี้
ไอ้บุมีเงินบ่ได้เพาะ
อ่า
จ่ายให้แม่ ได้บะมีอยู่ห้าสิบพัน ขาดอยู่ห้าสิบพัน ไปจับให้บ่ อ่า
เอ้าตัวนี้โมเมนต์
เอาละ โอ้ยบ่พอ
เออเออ
ของป้าให้ไม่ตุ้ยแล้วบ่
กิโลก็มียามนี่ก็มีกิโลเนาะ อ้าวอืม เอาเอาเอาโดยอันได้ <laughs> เพิ่นซื้อเด้พี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่หนู หนูป่าหนูหวาย โอ้ เต่ามีบ่พอเต่าไอ้
นะ
อันนี้อันนี้มีมียังนี่เพิ่นเอิ้น
นกเป็ด
นกเป็ดมันรุดน้ำมันบ่
บินไปก็ได้ได้นี่เนาะ
เออ บินน่ะแล้ว เจ้าจะปล่อยนะ หรือจะกิน
เออ อยากปล่อย
ปล่อยแล้วแล้วสัตว์ป่าแสนเดียวหนึ่ง
เท่าไดนี่ ป้าโธ่
โอ้ เจนเดียวว่าคือหน่อยแต่
อืม รุดเนี้ยสิซื้อไปปล่อยชีวิตเพิ่นนี่
เออเอาเอาเก้าสิบอ่ะเขาซื้อแปดสิบเลยได้เอา
<laughs> โอ้เออ
เตา
ปล่อยมันมันสิบ่ตายบ่
มีบ่เตาเฮ้ย มีบ่ บ่ปล่อยรถนี่เอาไปรถเท่ากันนี้รถนี่
โอ้เขาต้องปล่อยอยู่หิมน้ำได้นี่เนาะ
เตา ปล่อยใช้บังคับไปเองมันอันนี้นะ
โอ
เป็ด้น้ำบ่เพิ่นเอิ้น
อืม
บ่แม่นเป็ดบ้านเนาะ
บ่แหลเป็นป่าเป็นน้ำนี่แหละ
บ่แม่นเราเลี้ยงเป็ดอยู่
โอ้เก้าสิบพัน
เบ้ย
มาสะพี่น้องไงเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิซื้อเพิ่นไปปล่อยเบิ่งก่อน เนาะ บ่แม่นจะไปจับเอาคืนเด้
โอ้โหจะไปจะไปจับเนาะ
<laughs>
มันบอกครับเลยพอได้ไปดอกยากจะขายเครื่องนี่แหละ
เออเอาเนาะเอา
จะโอ้ย
เฮ้ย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  เออ
ขอบใจรถไปแล้วเจ้าก็แก้วปล่อยรถ
นี่ลูกได้ตัวนี้ไปปล่อยเพิ่มอีก
อืม
นะเอา
พอเต่ามันบ่มีเพิ่นอยาก
เออ
เต่าบ่มีครับ
อยู่ตลาดน้อยตัวนั้นผมมีปะ
บ่มีคือกัน
เอาวัด
เออ
อืมอ๋อเต่าเจ้าบ่ โอ้ย <laughs> โอ้ย
บ่เต่ามันเต่าตัวเดียวมันปะขายบ่ได้บ่นะ <laughs> บอกกันเล่นเด้อบ่าวเด้อ
เออมาตรงมา ขอบใจเด้อขอบใจ
มีเตาอันนี้รอไหน
มันลูกหามีโยไหมครับ
ฮะ
เคยมีเตาค่ะ
เต่ายังน่ะ
ถ้าเตาอันนี้แล้วเตาใหญ่
อืม
เอาแม่นี่
มันใหญ่กับมันแพงเนาะ
เออแพงแล้วหกแสน
ผู้หกแถว
เงินถือมาหกสิบ
เนาะ เออมันแพงโพด
แพง
อืมโอ้ผักเราก็งามแท้นี่เนาะ
เอา มาละหาพันกีบลูก้
โอ
เอาบ่
เบิ่งก่อน
สามารถชิปแล้ว สามารถสิบ นะหอยครัวหันสามารถชิปแล้วลูก
ไปน้ำชายางโอ้ยอันนี้ก็ลุก
อืม ไปลูกไป บ่มีเพิ่นอยากได้เต่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อยากได้เต่าเต่าว่าบ่มี อืม ผักหญ้าหาหุ่นโอ้ยเพิ่นคือผลมีดคักแท้ทางนี้
ยาก็
<laughs> ผลมีดคักแท้ครับสิซอยหยังเกาะ
ซอยเฮ็ด
ซอยเฮ็ดเฮ็ดบดเนาะ โอ้
นี่นี่นี่
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดกระด้าง
เออขายจักโมงแม่สิเมื่อนี่
ทำมาแล้ว
อืม
และ
อ๋อนี่หมักพริกพี่น้องเอ้ยเนาะพริกข้าว
ผิดบ้านไทยได้
อืม โอ้ <laughs> เดยเดยเอาขายดีขายมานเด้อ อันนี้เนาะ
เก้าพันเก้าหาพัน
มียังแม่ไม่ไม่เท่าวิเศษบ่นี่
ห้าเกียนดอน
โอ้ เอาไปเฮ็ดยังอันนี้
ดีบวาน
โอ้ดีหวาน อืม อืมอืมอืมโอ้ โอ้พี่น้องของดีเด้นี่เนาะ โอ้คักคักคัก ใช้มันบ่มีเตาเนาะ เตาบ่มีเนาะ <laughs> ลูกสาว ลูกสาวเพิ่นอยากได้เตา
วาย
เบิ่งตัวในบ้าน
นางมา
ไปลูกไป
ขายเฮ้ยแม่เฒ่าพิเศษแล้ว
เนาะ
มาออม
เขาว่านึกว่าไม่เท่าวิเศษ
ซอยในลูกวาย แม่บ่ได้เงินจะกี่มัด
ฮะ
มัดเช้าหมูขายมัดเช้าหาแม่ขายมัดเช้าขาย
บ่ได้เงินจะกีบ
อืม
เอ้าเอ้าอยู่ยังคือบุขายแต่เช้า
หมูมีคนชื่อลูก ซื้อซอยแม่แน่ลูก
ขายแพงเฮ้ยหมุ้ยเคยชื่อแล้ว
บ่หมูขายมัดเช้าหามัดเช้าแม่ขาย
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
อยากเมื่อเลยเนาะ
อืมอยากเมื่อ
เออ
โอ้มีแต่ เอฟ ซี ทั่วตลาดมาเนี่ย
สาม เนาะสามารถหกสิบ
เออ
อ่าพี่น้องไงแต่เก่าเราขายเช้าห้าเราอะ
โอ้ยลูกหลานแม่
เนาะ
พ่อหักกระตายวันคืนนี้ลูก
ฮะ
พ่อหักกระตายบางวันมาชื่อแม่จะเมื่อเจ็บพ่อ ให้ลูกตักให้
โอ้อย่างเมื่อแจกพ่อ
เออ
ซื้อซอยยายแน่ทั้งสองหมัดยายก็จากมือฮะ
เอา
ชื่อซอย
เต้หวย
ไปเลยเลยบาทนี่พี่น้องเลย
พัน
อ่ะอ่ะ
เออมามาสิซื้อซื้อซอยยายเพิ่นก่อนเออ
ยายต้องไปเด้ยายดูจะเสียใจแล้ว
อืม เอานี่แต่ซื้อเป็ดน้อยเบิดแล้วกินนี่ เออเท่าไรเท่าไรหัน
เออ สี่สิบพันกีบเออ้สี่อันนั้นแม่นแล้วเนาะมาละเช้าละเช้า
โอ ย อืมนะมามามาเอามาเอามาเอามาซื้อซอยมา
เออมา
โดย เอา ไปเนาะ ตายคักบาทนี่พี่น้องเลย อันนี้ของยายเด้อ
เออขอบใจหลายๆเด้อ้เด้อจะร่ำรวย
โอ ยเนาะ มาแต่เช้าพุ่นบ่
บ่หากมา
อืมผู้นี้หากะมาผู้นี้
โดย
เนาะเบิ่งก็เด้อเบิ่งเงินก่อนพ่ออยู่บ่เนาะบาทนี้
อันนั้นเอาไปหาชิปเอา
เออ เอาเนาะ
เออโดย
ดีแน่เด้อหลานเด้
น้ำตาลซอยอายุสุขางพลังมันยืนมันยืนหอนดูหอนหลาน
อ
เป็นไข้เป็นหวัดอยู่
โอ้ยซอยแน่หนึ่งนี่กระเป๋า
เนาะ เอาไว้ก่อนลูกสาวเป็นไข้อยู่
โอ้ยเป็น เอฟ ซี ชื่อซอยแน่
ตายคักบาทนี่พี่น้องไอ้
เป็นสาว งามงาม
มีแต่เอฟ ซี มันมันสิค่อยสิหนีก่อนแล้วเออ เนาะ
ใจหลายๆเด้อ
เออ
ขอบขอบใจหลาย
บ่ จังหน่อย เอฟ ซี มาเดี๋ยวโอ้ยได้ได้พี่น้องไอ้
โอ้ย เอฟ ซี
ขอโทษเด้อ
เนาะ
ขอบขอบใจหลายๆ
เออ
เอาไปซื้อซอยสาม
เออมือมือหน้าเด้อมือหน้านี่ก็บ้าทุกพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ โอ้ยพ่อ เอฟ ซี
เอฟ ซี ทั่วตลาด
ไปไอ้ลูกไป คืนอยู่ตัวนี้นี่ได้เรียนเคาะถงเมื่อได้หนึ่งมือนี่ อ๊บ เนาะเลิกดีๆนี่พี่น้องเลย ได้เด้นุก นุกหาโตเด้เด้เอาก็ได้ เนาะ อืม ไปสันไปปล่อยเพิ่นบาทนี้เพราะว่า เต่าบ่มีเนาะปล่อยแต่
อืมน้องเชออยากปล่อยเต่า
ปล่อยแต่นกก็ได้นะลูกเนาะ ไป
ปล่อยนกก็เป็ดน้ำเนาะ
โอเค <laughs> ไปเบิ่งไปชมกันพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคบาดนี้มาฮอดจอดถึงหม่องที่อุดมสมบูรณ์พี่น้องไงเหมาะกับเป็ดน้ำเนาะเออนี่แหละพี่น้องไงสิปล่อยอยู่โคกอยู่ขนงก็ยันเพิ่นตายเนาะที่นี่ก็เลยมาเห็นน้ำอยู่นี่ก็เลยเหมาะแล้วแหละพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเป็นเป็ดน้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีตัวเดียวเนาะโอ้เฮ็ดนี่ได้เด้เพิ่นสิมีหมู่มีเพื่อนบาดนี่เออไปหาหมู่หากองเอาเองเด้อลูกหล่าเด้ออย่าให้ไปถือกมองถือกแฮเพิ่นอีกได้เนาะปีใหม่นี่ก็ให้พบพ่อสิ่งดีๆมีชีวิตใหม่ด้วยกันเจ้าก็ได้เนาะ
อ่าให้น้องเสือจับไป
อ้าวเด้อดูกึบ
ปล่อยแล้วใช่
ติงติงฮีเนาะโอ้ยเออลูกอ่ะจับจับ
ย่าน
ฮึบ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเด้อพยานปล่อยลงเด้อ
อ่ะ ปึ๊บ
ฮึบฮึบเฮ้ยไปนี่
อ่าฮึบโอ้ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้เราลงหาน้ำแล้วอยากน้ำได้นี่
อืม
ลงลงลูกหลาลงฮึบเฮ้ย
ไปยังช้ำเมื่อยอยู่
ไปแล้วบ่ อ่ะโอ้ยลงไปแล้วพี่น้องไงไปหาน้ำแล้วไปเด้อไปเด้อ
แล้วมันเป็นป่าดงทางในพุ่นเนาะ
อ่าอ่าสิเป็นเพิ่นขังเราแต่เฮิงเติบอันนี้เนาะจนบ่นั่นพี่น้องไง
ให้พ่อลงไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นยังสิไปเองอยู่อ่าเด้อเด้อเออฮึบ
ส่ง ฮึบ
เด้อ
เห็นอยู่บ่
ฮึบโอ้เราก็เล่นลงไปน้ำแล้วเนาะ
ฮึบ
ฮึบโอ้ยผู้กินน้ำมึงเนี่ย
เออ
หิวน้ำแห้ง อ่าเบิ่ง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 ลองให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะนี่เล่นลงไปหาน้ำเลยเอ้ยฮึบให้ลาไปอ่าเล่นมาสวบน้ำเลยพี่น้องไอ้โอ้ยสิแม่นหิวน้ำเนาะไปปลาไปอ่าผู้โหลดใช้น้ำโหลดเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยหิวน้ำลอยล่องๆบาทนี่
อ่าหายไปจ้ะ โอ้ยไปเลย
<laughs> เอ้ยบ๊ายบายเด้อโชคดีเด้อโอ้ยไปละพี่น้องไอ้ผู้ลงเลยลงห้วยผู้โอ
ไป้
ยไปผู้เดียวซ้ำเนาะอ่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไหลเลย
<laughs> เอ็นไปเลยลูกเอ้ยเราหิวน้ำ
ลูกว่าลูกว่าแต่หัวซ้ำลอยเอ็นไปเลย
เม่นบ่ลูก
เอาไปจะไปยัง
เอ้ยมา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 บัดนี้
เอากันยืนกันยืนกันยืนกัน
ลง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 ระวังเด้อรถเด้อ
ให้ให้พ่อจันจับก็ได้อ่ะแม่แม่จับนะ
เออ นี่หลังจากเป็ดไปนะเมื่อกี้นี่โอ้ยเนาะแต่กระบาบเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ยนี่มานกบาดนี่นกสองคู่
มามี
สี่โต
เพื่อนพ่อน่ะ
อ่ะลูกอ่ะ
มีเพื่อนพร้อม
อันนี้จับจับพี่จับจับสิ
จับเลย
นี่จับพี่เออฮึบ
จับสองอัน โยนขึ้นเลยฮึด
เอ้า
เอ้าบ่ไปแล้วบัดนี้โยนลงน้ำผูมันจะกิน
ตายหูแท้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาลูก
โยนขึ้นดูดิโยนขึ้นดู
ฮึบ
โยนขึ้นโยนขึ้นฮึบ
ไปแล้วโอ้ไปเลยบ่ถาหมู่เลยตัวน่ะ
เอ้าลงทางแล้วมันเช็ดบัดนี้
ปึ๊บโอ้ยไปจอดอยู่ทางบาทนี่
ลิ้น
อ้าวตัวนี้ลูกละ
โยนอีกดิ
เออปึ๊บ
อื
ปึ๊บ
ม
เอ
ฮึบ
อ
ใกล้ๆ
ฮึบโอ้ไปน้ำกันเลยสองตัวเออพบพ่อสิ่งดีๆเด้อเนาะ
เอาอีก
อ่าลูกละลูกจะถ่ายอ่าเพิ่นฮึบ
อึ๊บโอ้
ฟู
ผูไปเป็นคู่ดิ
ไปเลย
บ๊ายบายดิดิ
โอ้ออกไปทางกันนะ
อึ๊บ
ระวังเด้อรถเด้อ
เช็ดบาทโอ้
ว้าย
อ๋อ
<laughs>
บ่ไปอ่ะ
อืม
เอา
ป้าตัว
เดี๋ยวว่าได้นางไง
แม่มันก็บ่ไปอ่ะแม่
แล้วมันก็ไปเองหรอก
เออไปใส่เฮาก็ได้พี่น้องไงเนาะอ่ามาปล่อยสี่ห้าชีวิตมื้อนี้พี่น้องไงพ่อไปแล้วลูกรถเด้อ
คุณลูกพี่ลูก
<laughs>
มาไหมจับ
เอออ่ะก็ต้องขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางแม่สีแม่สี
สมพร
แม่สีสมพรพี่น้องไงเนาะอยู่ทางพังต่างประเทศเด้อเพิ่นมอบหมายทางประจันมาไทยชีวิตนกหนูปูปีกว่าซั่นพี่น้องไงมื้อนี้ได้เป็ดน้ำตัวนึงเนาะปล่อยแล้วก็เห็นเพิ่นตื่นเต้นแล่นลงหาน้ำปอบๆพี่น้องเอ้ยเนาะเอากะขอให้แม่ได้บุญได้กุศลได้แม่เด้อเนาะอยู่พังนั่นกะขอให้ปล่อยชีวิตสัตว์กะขอให้ต่อชีวิตเฮาได้กันเนาะพี่น้องเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนสบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะพบพ่อแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตเด้อเนาะเอาบทสุขุสุขคนนำที่เขารับเขาส้มคลิปนี้อยู่เนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งมั่นยืนมั่นยืนเนาะอ่าร่ำรวยเงินคำเป็นปีใหม่เป็นปีที่โชคมานและกันพี่น้องเด้อสบายดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไป <laughs> บินนะบ่ลูก
บ่ตังมันบินมาแล้วบ่ตัง มันบินมาแล้วน่ะ
โอ้บินมาใกล้แท้นี่เนาะ
อ่าพันวินขึ้นเทิงได้สองตัว
อืม
เออภูเขาป่าไปนอนป่าเด็กครับ
เห็นเอาลมสมบูรณ์พี่น้องไงเนาะอยู่หิมป่าป่าสงวนป่าลึก
อืมเพิ่นลอยน้ำไปเลยน่ะเนาะ
เนาะ ว้าโธ่
ลิ้นมาแต่กลัวได้ลอยน้ำไปเลยว่ะ
ลอยลองลอง
เออไปสบายดีป้าลุงกัน
สบายด
สบายดีป้าลุ
ี
ง
<laughs> ไปพี่น้องไงเนาะเบิ่งรถเด้อเผาเด้อเผาเด้อ
ไปเฮา โดยโดยโดยลิ้นเต็ม
อ่ะพี่น้องไงถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่าอ้าโธ่เนาะ ไป เบิ่งรถเด้อเบิ่งรถเด้อ ให้ลอกเพิ่นหากินแท่นั้นแหละ ไปลูกไป